ชาวกุมนะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมมีดาวขยับย้ายหลายดวงนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะคะรวมทั้งดาวก็เริ่มทยอยเข้าสู่ภพลาภผลดังนั้นจะมีโชคลาภนะหรือความขยับเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับเรื่องงานในทิศทางใดบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะเป็นจังหวะที่มีดาวขยับหลายดวงเหมือนกันนะคะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมดาวอาทิตย์ของชาวกุมนะคะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะ ส่งผลดีนะในเชิงเรื่องของการได้ลาภนะคะเนื่องจากภพลาภะก็เป็นภพเรือนแห่งลาภผลนะได้มาโดยง่ายนะคะหรือว่าได้อะไรที่คาดไม่ถึงมาในเชิงบวกนะคะ โดยลาภผลที่ได้นะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะเช่นคู่ครองนำลาภมาให้นะคะรวมไปถึงเรื่องของ หุ้นส่วนลูกค้านะได้ติดต่อปฏิสัมพันธ์กับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะหรือว่าการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนมีชื่อเสียงน่าเชื่อถือต่างๆนะอันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการได้นะคะบางครั้งอาจหมายถึงเรื่องสินค้าราคาสูงราคาแพงสินค้ามียี่ห้อลักษณะนี้ได้นะเช่นหากเรามีสินค้าในหลายราคานะก็อาจจะมีคนมาสนใจในตัวที่ราคาสูงราคาแพงนะนอกจากนี้ไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสนะเป็นคู่มิตรนะคะดังนั้นมีแนวโน้มว่าอาจจะได้ยอดขายได้ เรื่องของเงินทองในลักษณะเป็นก้อนได้นะเนื่องจากผู้ซื้อมีศักยภาพนะคะหรือว่าไปเจอเจอคนที่เขามีเงินมีตังพอดีนะคะ ชาวกุมบางท่านได้ไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นงานประกาศเกียรติคุณนะงานที่เป็นทางการนะหรือว่าได้รับการยกย่องชมเชยบางอย่างเกิดขึ้นนะหรือว่ามีคนชื่นชมในลักษณะผลงานที่เราเคยทำก็ได้นะคะสำหรับในภพเรือนการงานนะคะในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะก็มีดาวคู่ธาตุไปอยู่นะคะก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์นะเรียกว่าเป็นดาวที่ส่งเสริมกันนะคะ ดาวคู่ธาตุไปอยู่ในเรือนการงานนะแล้วก็ดาวลูกค้าไปอยู่ในภพลาภผลดังนั้นชาวกุมก็ถือว่ามีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานส่งท้ายปีนะคะดาวคู่ส่งเสริมนะคะไปอยู่ในเรื่องงานนะดังนั้นชาวกุมนะคะช่วงนี้มีลักษณะการงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายหลายส่วนนะแต่ก็เป็นไปในทิศทางที่เกื้อหนุนนะคะอย่างไรก็ดีช่วงนี้ดาวพุธนะถือว่ายังคงเดินโคจรถอยหลังนะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารบางทีก็มีขลุกขลักอยู่บ้างนะเรื่องของการนัดหมาย confirm บางทีก็อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเพิ่มขึ้นนะคะ หากมีการติดต่อสื่อสารกันในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะก็ระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดการ confirm ต่างๆให้ดีนะเนื่องจากดวงดาวส่งเสริมดีนะแต่ว่ามีดาวการสื่อสารที่ผิดปกติในช่วงเดียวกันนะคะชาวกุมช่วงนี้นะคะมีแนวโน้มไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงนะอาจจะเป็นเรื่องความสนใจเรื่องของการคลุกคลีนะหรือว่า ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเพื่อนมิตรสหายค่อนข้างมากนะบางทีเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะหรือบางคนช่วงนี้มีกิจกรรมกับหมู่เพื่อนมากหน่อยนะเนื่องจากดาวอังคารนะคะเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะหลังจากนั้นก็ย้ายไปสู่ภพลาภะอีกดังนั้นชาวกุมนะยังคงได้ลาภผลจากเรื่องของเพื่อนๆนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับแวดวงสังคมนะเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องงานและเงินของชาวกุมนะคะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของชาวกุมก็เริ่มเดินหน้าด้วยนะบ่งบอกเรื่องของภาระรับผิดชอบนะมันก็มีเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางค่าใช้จ่ายนะเนื่องจากดาวการเงินนะคะเรียกว่าถอยหลังจนสุดแล้วนะในเดือนธันวาคมนะคะจะกำลังขยับเดินหน้านะในช่วงต้นมกราคมนะดังนั้นช่วงธันวาก็อาจจะเป็นจังหวะที่ อาจเริ่มมีรายจ่ายเข้ามานะบางอย่างก็เริ่มเดินหน้าในเรื่องของค่างวดภาระต่างๆที่เข้ามานะคะอาจมีสภาวะปัญหาเก่าๆเดิมๆย้อนกลับมาให้แก้ไขได้นะในเชิงครัวเรือนคนในครอบครัวหรือว่าภาระบางอย่างที่ หยุดชะงักชะลอไปก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะกลับมาได้ในช่วงที่ดาวเสาร์เริ่มเดินหน้านะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวกุมนะถือว่าในปีใหม่นะคะก็เริ่มเดินหน้านะในวันที่เก้ามกราคมนะคะเป็นสภาวะที่เงินทองนะจะเริ่มพลิกกลับมานะคะในเรื่องการหาเงินหาทองนะรวมทั้งความเป็นราชาโชคก็คือเงินที่ได้เป็นกอบเป็นกำมาจากเรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงและสังคมนะเริ่มเดินหน้าด้วยเช่นกันนะคะ ดาวพระเกตนะย้ายมากระตุ้นภพเรือนเพื่อนฝูงอีกนะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะเรียกว่าในหลังปีใหม่นะคะชาวกุมจะมีความขยับเคลื่อนไหวนะในเชิงเรื่องเงินเรื่องลาภผลนะคะโดยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องคนอื่นๆก็คือเพื่อนฝูงแวดวงสังคมและในปีหกเจ็ดนะถือว่าเป็นปีที่ดาวราหูก็คือดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะตลอดทั้งปีนะก็มีแนวโน้มชาวกุมนะคะเป็นจังหวะที่มุ่งมั่นนะกับเรื่องหาเงินนะคะเกี่ยวข้องกับการแบกรับเรื่องเงินเรื่องงบประมาณต่างๆโดยตรงด้วยเนื่องจากตัวตนไปอยู่ในเรื่องเงินนะคะและดาวราหูตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานราหูค้นทรัพย์นะดังนั้นก็อาจจะมีจังหวะใช้จ่ายเงินแบบเป็นก้อนนะคะหรือว่า เป็นปีที่การเงินนะคะมีทั้งสะพัดเข้าสะพัดออกนะเรียกว่าเป็นจังหวะหมุนเงินในวงที่ใหญ่ขึ้นนะหรือว่าหาเงินได้มากก็มีภาระรายจ่ายที่รับผิดชอบหลายส่วนอยู่ด้วยนะคะสำหรับในช่วงสิ้นปีนะคะชาวกุมมีโอกาสดีนะกับเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ใกล้น้ำนะคะบางคนได้ไปท่องเที่ยวนะหรือบางคนมีเรื่องของการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะทั้งดาวการงานนะคะย้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะเรียกว่าเป็นช่วงท้ายปีนะคะที่ดาวการงานเข้าสู่ภพเรือนลาภะดังนั้นจากการโคจรของดวงดาวนะคะบ่งบอกว่าเรื่องเงินนะจะเดินหน้าควบคู่ไปกับงานนะคะก็คงต้องรอหลังเก้ามกราคมนะสำหรับธันวาคมนะคะการงานมีทิศทางที่ดีนะแต่เรื่องเงินยังคงถอยหลังนะคะดังนั้นอาจเป็นสภาวะที่อาจรอคอยนะหรือมีความล่าช้าในส่วนของเรื่องการเงินต่างๆปะปนอยู่ด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวกุมที่มีครอบครัวนะคะในช่วงธันวาคมนะมี ดาวคู่ครองไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ดังนั้นถือว่าบางส่วนนะได้โชคได้ความร่วมมือการช่วยเหลือเกื้อหนุนมาจากเรื่องคู่ครองนะคะ อาจมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวครัวเรือนได้นะในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะคะ อาจเป็นภารกิจก็ได้นะ หรือบางคนถ้าทำงานแล้วไปเกี่ยวข้องกับกิจการครัวเรือนครอบครัวคนที่บ้านนะ ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่จะมีงานเข้ามาให้หยิบจับทำนะคะ สำหรับชาวกุมที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะ ช่วงนี้มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงหลายอย่างนะ บางทีก็เป็นเรื่องความสนใจร่วมกันนะ บางทีเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ได้ด้วยนะ เรียกว่าชาวกุมนะคะ เรื่องเงินทองกับเรื่องเพื่อนฝูงสังคมนะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะ ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปนะ ก็คาบเกี่ยวไปจนถึงปีใหม่นะคะ ชาวกุมมีดาวอังคารเข้าไปอยู่ในภพลาภผลนะ ดังนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลจากเพื่อนฝูงนะคะ บางทีได้งานมาจากการแนะนำการบอกต่อนะ หรือว่าได้ผลประโยชน์เรื่องงานนะ อันเกี่ยวเนื่องจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ และในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ดาวพุธโคจรผิดปกติส่งผลเรื่องไอเดียความคิดนะ การริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้อาจมีการชะลอตัวหรือว่าติดวันหยุดติดกระบวนการต่างๆนะ ส่งผลให้อาจจะมีลักษณะล่าช้าไปได้บ้างนะคะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆของชาวกุมนะ โดยเฉพาะเรื่องหลักๆ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ก็จะไปเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะ ในหลังปีใหม่นะคะสำหรับเรื่องการคบหาความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าดาวคู่ครองจะไปอยู่ในภพลาภะนะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ อาจมีโมเมนต์ดีๆนะ ในเรื่องของการคบหานะคะ เรื่องของการได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามนะคะสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะ ดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าในการทับลัคนานะ โรคอาการประเภทปวดข้อบ่าไหล่นะคะ หรือว่าปวดหลังนะ อาจจะแวะเวียนกลับมานะคะ บางท่านมีลักษณะปวดหัวไมเกรนนะคะสำหรับเรื่องความขยันขันแข็งถือว่าอยู่ในสภาวะค่อนข้างดีนะ ตามดวงดาวก็คือขยันขันแข็งดีขึ้นนะคะ เรื่องความอ่อนล้าอ่อนแรงท้อเซ็งก็อาจทุเลาเบาบางไปนะคะ สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เรื่องโชคลาภต่างๆของชาวกุมนะคะ ช่วงธันวาคมนะ มักจะได้มาจากเรื่องของการใช้วาทศิลป์นะ เรื่องการอดทนในเรื่องการเจรจาความพยายามในเรื่องของการติดต่อต่างๆนะ บางทีส่งผลดีกับเรื่องลาภผลนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวกุมนะ ต่อเนื่องไปจนถึงปี หกเจ็ด นะคะ ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาปีหน้านะ ได้จัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปฟังที่ช่องได้เลยนะคะ โดยชาวกุมนะ ถือว่าปีหน้าดาวพฤหัสเป็นราชาโชค สี่ เดือนแรกนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องเงินเรื่องลาภผลนะ ดังนั้นในช่วงปลายปี หกหก นะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสถอยหลังนะ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยคืบหน้านะคะ เรื่องของลาภผลไม่ค่อยมีไปอัปเดตดวงในปีหน้าได้นะ ว่าเริ่มต้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ที่ดาวการเงินของชาวกุมจะเริ่มเดินหน้านะคะ และท้ายคลิปนะคะ ขอฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวกุมนะคะ ท่านใดอยากเสริมดวงอยากทำบุญนะ ด้วยเรื่องของการบริจาคนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยนะ ในศักราชใหม่ที่จะมาถึงนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญรับสิทธิพิเศษกันได้นะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะเป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน